รีวิวผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเกาหลีจากร้าน Charlotte Seoul ค่ะ ร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านเขาเป็นคนเกาหลีที่คัดสรรแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆ มีคุณภาพ อย่างสองตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเกาหลีนำเข้าที่ใช้ประจำและชอบมาก เพราะว่าใช้ได้ทั้งบำรุงผิวหน้าแล้วก็บำรุงผิวหนังศีรษะได้ค่ะ สเปรย์น้ำแร่จากน้ำทะเลลาวาเกาะเซจู ตัวนี้นะคะเขย่าเสร็จก็ฉีดพ่นเพิ่มความชุ่มชื้นได้เลย ซึ่งรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื้นขึ้นทันทีหลังใช้ เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งมาก พอได้กลิ่นหอมเย็นๆจากสเปรย์ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย แล้วก็ฉีดทั้งตัวก็ได้ หรือว่าจะฉีดบนใบหน้าก็ได้ พกไว้ติดตัวทำให้รู้สึก fresh ตลอดเวลา สเปรย์บำรุงหนังศีรษะ ส่วนผสมจากน้ำทะเลลาวาเกาะเซจูเขย่าเสร็จเราก็แหวกผม จากนั้นฉีดแล้วก็นวดลงไปเบาๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเลยสักนิดเดียว เขาจะช่วยทำความสะอาดและเพิ่มความชุ่มชื้นให้หนังศีรษะ และที่ชอบสุดๆก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นสะอาดมาก เหมือนได้ฉีดน้ำทะเลจากเกาะเซจูจริงๆ นอกจากทำความสะอาดผมแล้ว ผมยังมันน้อยลงด้วยค่ะ นี่แหละค่ะซองสเปรย์เกาหลีฉีดแล้วดี ประทับใจมาก